โอเค สวัสดีครับ ของมาส่งอีกแล้วนะครับ กลับบ้านเลยนะครับ ไม่วิ่งแล้ว LINE MAN นะครับ กลับบ้าน ไปดูของมาส่งของที่มาส่งวันนี้น่าจะเห็นที่ปกคลิปแล้วแหละนะครับ ก็คือ หมวกกันน็อกนี่ถอดกล่องถอดอะไรเก็บเรียบร้อย ผมให้ดูหมวกกันน็อกที่ผมใช้ อยู่ประจำก่อนเวลาวิ่ง LINE MAN ก็จะมี ตัวเนี้ย ตัวเปิดคางนะครับ แล้วก็มีตัวเต็มใบตัวนี้ แต่มันเป็นชิวใสแดดร้อนผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ที่ใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ ครึ่งใบนะครับ แต่มันก็สภาพมันก็ไม่ไหวแล้วอะผมก็เลยสั่งมาใหม่นะครับเนี่ยดูเยินหมดแล้ว ฟองน้ำข้างใน คือตัวนี้มันถอดนวมซักไม่ได้ไง มันก็เลยลำบากหน่อย นะครับ ชิวเชลเข้าไปหมดแล้ว ผมก็เลยสั่งเจ้านี่มานี่ RAIDEN นะครับ RAIDEN นะ รุ่น SPARK 9 นะครับ ทรงนี้เป็นทรงสปอร์ตนะครับ ถอดนวมซักได้มี Emergency สามารถดึงนวมออกเวลาฉุกเฉินได้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันอ้อลืมบอก รีบไปตำนะครับ โปรของ Lazada นะครับ วันที่ 6 เดือน 6 จากราคา 1,800 นะครับ กว่าบาท เหลือประมาณ 1,400 1,300 นี่แหละนะครับ ถ้าใส่โค้ดก็ ลดลงไปอีกนะครับ หลายร้อยเลยอ่ะ คุ้มนะครับ นี่ที่ผมสั่งมาเป็นสีแดงขาวนะครับ นี่ ตัว SPARK 9 นะครับ มันทรงสปอร์ตมันสวยตรงไหนรู้ไหมเพื่อน มันสวยตรงข้างหลังสปอยเลอร์หลังอ่ะ แล้วก็ ชิวหน้าที่เป็นประหลอดสีน้ำเงินอ่ะนะครับ ตัวนี้มีแว่น2ชั้นนะ หมายถึงว่ามีชิวข้างนอกชั้นหนึ่ง แล้วข้างในก็มีตัวดันแว่นลงมา แว่นกันแดดอีกนะครับ นี่มาตรฐานมีหมดทุกอย่างนะครับ ผ่านมาตรฐานมก. ECE ทุกอย่างนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ แนะนำหน่อยว่าถ้าคนหัวโตให้สั่งไซส์ใหญ่สุดไปเลยนะครับ แล้วก็นี่มีแว่นนะครับ ตัวนี้เป็นแว่น ผมยังไม่ได้ลอกไอ้สติกเกอร์มันออกนะ เพราะยังไม่ได้ใช้ อันนี้มาทำ รีวิวแกะกล่องให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวปักหมุด ให้ไปตามกันนะครับ เพราะว่าวันที่ 6 เดือน 6 วันนี้แหละ สุดยอด แล้วก็ ของเก่าอ่ะ คือผมจะติดบลูทูธไง ผมสั่งบลูทูธมาแล้ว แล้วไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะ มันมีตัวเลื่อนแว่นตรงนี้ มันก็ทำให้ติดบลูทูธไม่ได้ แล้วก็มันเป็นแบบเปิดเขาเรียกอะไร หมวกยกคางอ่ะ มันติดบลูทูธมันก็ต้องล่นไปข้างหลัง ติดลำบากนะครับ ไม่สวย ผมก็เลยสั่งอันนี้มานะครับ แต่ตัวเลื่อนแว่นเนี่ยมันอยู่ด้านบนไง เพราะฉะนั้นเวลาติดบลูทูธเนี่ยมันก็จะติดได้ง่าย แล้วบลูทูธเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาจะต้องมีแต่ฝั่งซ้ายไม่มีฝั่งขวามั้งเลยนะครับ เขาก็จะแถมอันนี้มาด้วยนะ สั่งวันนี้เขาจะแถมโม่งคลุมหัวมาด้วย เวลาเราใส่หมวกเนี่ยเราต้องใส่โม่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเหงื่อเราออก แต่ถ้าขี่ใกล้ๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าขี่เป็นไรเดอร์แบบผมเนี่ย ใส่โม่งไว้มันก็ทำให้หมวกอ่ะไม่เหม็นนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ เปิดสุดเลย ลมก็เข้าโฟ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ เปิดสุดเลยเหมือนกันนะครับเวลาเราขับขี่ทำความเร็วอะลมมันจะเข้าแล้วก็ ระบายอากาศได้ถ้าใครไม่ชอบให้อยากเสียงเงียบๆก็ปิดเนี่ยแล้วลมมันก็จะมาออกด้านหลังนี่นะครับนี่มีรูระบายด้านหลัง ทรงสวยเงาเงามากแล้วก็ทรงเป็นทรงสปอร์ตที่แบบว่า หมวกราคาเอาง่ายๆพันต้นๆอ่ะคุณเสียเงินพันต้นๆอ่ะแล้วก็ หมวกที่มันเป็นทรงแบบ เนี้ยไม่ว่าคุณจะขี่รถอะไรอ่ะมันก็ใส่ได้หมดมันก็ดูเท่ดูหล่อหมดนะครับ ประมาณนี้ รุ่นนี้คือรุ่น SPARK 9เขาก็มีหลายสีนะมี เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย เก็บส่วนลดเก็บคูปองของ Lazada วันที่6เดือน6แล้วก็ รีบสั่งนะครับสั่งก่อนที่ของจะหมดเพราะว่าเหลือน้อยแล้วตั้งแต่ผมสั่งมาผมก็ไปดูแล้วมันก็เหลือน้อยแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหม มันเป็นทรงสปอร์ตมันสปอร์ตมันสวยตรงไหนมันสวยตรงสปอยเลอร์หลังนะครับสปอยเลอร์หลังมันยิ่งยาวเนี่ยมันจะยิ่งสวย เนี่ยเห็นไหม เพื่อนดูเห็นไหมเวลาใส่แล้วมันจะแบบ มันจะเท่ๆอ่ะหล่อเท่ไปเลยอ่ะเนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้แล้วก็ชิลกันแดดได้นะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเลื่อนแว่นของอันเก่าที่ผมใช้อยู่อ่ะมันอยู่ตรงนี้ไงแล้วผมจะติดบลูทูธใช่ไหมมันติดไม่ได้นะครับจะติดล่นมาข้างหน้าก็ติดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบเปิดยกคางพอเรายกคางขึ้นไปสายมันก็จะลังนี่อันนี้ก็เป็นแว่นมันอยู่ตรงนี้ผมเลยต้องซื้อใหม่แล้วก็เลยแบบ สรรหาดู ค้นดูอยู่พักนึงอ่ะจนมาเจอเจ้าตัวนี้คิดว่าทรงมันสวยแล้วก็โอเคก็เลยสั่งมานะครับเนี่ย คือแว่นจริงๆมาใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ว่าจะติดบลูทูธแล้วมันติดไม่ได้แต่ตัวเนี้ยไอตัวเลื่อนแว่นมันอยู่ด้านบนนี่เขามีสีดู สีเขียว โคตรสวยแล้วก็อันนี้เป็นสีแบบแดงดำนะครับ นี่มีหลายสีนะแล้วอันนี้เป็นเทาด้านนะครับอันนี้สวยสีด้านใครชอบสีด้านอ่ะกดได้เลยแล้วก็สีพื้นสีเดียวจะราคาถูกหน่อยนะครับสีดำ แล้วก็นี่ไฮไลท์สีชมพูทองอันนี้โคตรสวยแต่ของหมด คือไม่ใช่ของหมดหรอกมันไม่มีไซส์ผมมันมีไซส์เล็กนะครับแล้วก็นี่อันนี้สีผม จาก 1,800 กว่าบาทนะครับเหลือพันนิดๆ 1,100 1,200 1,300แล้วแต่คนจะเก็บโค้ดเก็บคูปองได้นะครับ ก็ไปตำกันได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ถ้าหลังจากนี้เดี๋ยวมันก็จะกลับไปเป็นราคาเต็มนะครับช่วงเนี้ยโปร6เดือน6ของ Lazada เก็บโค้ดเก็บอะไรโค้ดส่งฟรีโค้ดทุกอย่างแม่งมีหมดนะครับเก็บแล้วค่อย กดสั่งนะครับลิงก์ผมแปะไว้ให้ด้านใต้แล้วก็ใต้คอมเมนต์ปักหมุด แล้วก็รอคลิปต่อไปไม่รู้ว่ามันจะมาส่งไหมผมสั่งบลูทูธไว้บลูทูธติดหมวกเอาไว้คุยเวลารับงาน LINE MAN แล้วก็เอาไว้ฟังเพลงนะครับ ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาแนะนำเพราะว่าราคามันดีแล้วทรงมันสวยทรงมันสวยที่สุดใน rate ราคานี้แล้วอะใน rate ราคา 1,100 1,200 1,300ผมว่าตัวเนี้ยสวยที่สุด คือเฟ้นหาอยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะกดสั่งนะก็สรุปก็ได้เจ้าตัวนี้มาเป็นทรงที่สำหรับผมแล้วคิดว่ามันสวยที่สุดในราคาพันนิดๆนะครับก็ยังไงลิงก์อยู่ด้านใต้ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอา Lazada 6 เดือน 6 เก็บส่วนลดเก็บคูปองนะครับฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวมีอย่างอื่นมารีวิวอีกเยอะแยะเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ